Club Love.
ก่อนสวัสดีคุณผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกนึกว่ามีเพลง
เออ
ก็เลยรอว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงก่อนหรือเปล่านะคะอ่ะ
มาแล้ว
มา อ๋ออ่ะ เบาไปเนาะ
อ๋อเพลงเชื่อฉัน อ่ะวันนี้ไม่
เพราะว่าประเด็น
work นะคะ เชื่อฉันนี่พี่แจ้เพลงของพี่แจ้ดนุพล
ใช่ค่ะ สงสัยพูดเพลงเปิดเบาไปนิดนึงแต่ว่าคือเขาก็จะเปิดเพลงนี้เพื่อประเด็นวันนี้ค่ะคุณแม่เพราะว่าคือคนเราคบกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าความเชื่อใจเขาเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อถือในคำพูดหรือเชื่อถือในการกระทำของเขาได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีวิธีพิสูจน์
เออ ค่ะว่าไงคะ อืม อืม
ว่าความเชื่อถือหรือความเชื่อใจเขา
อืม
มาฝากกันของคนรักเนาะ
อ่า คือ
<laughs>
วิธีการพิสูจน์ความรักของเขา
ค่ะ
ว่ามันจะมั่นคงแล้วก็แม่นยำขนาดไหนใช่ไหมสำหรับเราใช่ไหม
กับเราใช่ค่ะคือถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคุณก็ลองแบบเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นแนวทางหรือว่าลองดูว่าเออก็จริงนะถ้าสมมติมีแบบนี้เนี่ยคือเขาน่าเชื่อถือแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็แปลว่าก็ต้องลองคิดนิดนึงนะคะอย่างแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมส่ง
อืม อืม อืม
SMS มาได้นะคะตามหมายเลขด้านล่างเลยนะคะหรือว่าโทรกันเข้ามาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวรอรับสายด้วย
เชื่อถือได้แค่ไหน อืม
แต่จริงๆแล้วคบปุ๊บก็เชื่อถือหรือยังคุณแม่ในเรื่องของการเชื่อถือกัน
คือการพูดคุยกันนะคะการพูดคุยกันการคบกันเป็นแฟนเนี่ยนะคะเราก็
<coughs> ค่ะ
เราก็ต้องระวังตัวไว้นิดนึง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าพอระยะหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพอตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมันคือการให้เกียรติ
อืม ค่ะ
นะคะคือถ้าเกิดว่าเราระแวงมากแล้วก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเลยเนี่ยนะคะมันเป็นการไม่ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่ง
อืมค่ะ
นะ แล้วตอนนี้แต่ว่ามันก็มีข้อแม้ว่า แต่งงานไปสักระยะหนึ่งคุณทำตัวเนี่ยน่าสงสัยแล้วไม่ให้เชื่อใจ
อื
เออมันก็ต้องมีอะไรที่จะต้องพิสูจน์กันพิสูจน์
ม สูตรอีก อ๋อคือว่าบางทีอยู่กันมาสัก2-3
อืม
ปีพฤติกรรมอาจจะไม่เคยทำแบบนี้
อืม
อยู่ๆวันหนึ่งเอ๊ะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า เนาะคุณแม่เนาะ
มันเออมัน
มันก็หลายอย่างไหมคะ
ก็หลายอย่างหลายเรื่องอะไอ้มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นะคะอย่างแรกเลยก็ดีกว่านะคะในเรื่องของการพิสูจน์กันนะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
คนเราคบกันเนี่ยหรือว่ากับคนรักเนี่ยนะคะควรจะเปิดเผยทุกเรื่องราว ในมุมคุณแม่คิดว่ายังไงบ้าง
ต้องเปิดเผยอยู่แล้ว
เนาะ
คือถ้าไม่เปิดเผยเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาความรักเนี่ยคนรักเนี่ยเขามารู้ความจริงทีหลังขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการเฮ้ยทำไมจะต้องปิดบังซ่อนเร้นเรื่องแค่นี้ด้วยคือพี่
ค่ะ แต่บางเรื่องมันก็ควรเปลี่ยนไหมคุณแม่
ก็ คือถ้ามันเป็นผัวเมียกันมันจะปิดเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่สมมุติเป็นเรื่องที่ไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นอ่ะคือเป็นเรื่องแบบ
ไม่หมายความว่า
จ้ะ
หมายความว่าของตัวเราเองเนี่ยเรามีอะไรก็ต้องเปิดไปสิ
อ่า ค่ะ
มีลูกมาก่อนมีเมียมาก่อนอะไรเงี้ยเปิดเผยไปเลยเรามีเมียอยู่นะ
อ่า ค่ะ
เรามีลูกนะเราจะหย่าขาดจากเขาแล้วนะคือนะตอนืนี้เราเป็นโรคเราเป็นโรคอันนี้นะเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปิดเผยซึ่งกันและกันไปอ่ะ
อ ม อ๋อ ค่ะ
คือให้อีกฝ่ายหนึ่งมารู้ที่หลังเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่าคนที่มารู้ที่หลังมันจะเหมือนโดนหลอกแล้วมันก็จะเจ็บปวดไง แต่นี้ถ้าเกิดว่าเรารักเขาจริงๆบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีลูกมีเมียมีพันธะมาก่อนแต่ปัจจุบันเราไม่ได้มีอะไรแล้วเนี่ยเราเปิดเผยทุกอย่างว่าเรามี
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเราเปิดเผยไปเลยว่าเรา มีมาแล้วเราอะไรมาแล้วเนี่ย
อืม
แล้วถ้าเกิดผู้หญิงคนที่เขารับได้
ค่ะ
คือเขาก็ต้องรู้เขาก็จะต้องเขาเป็นคนที่สมควรที่จะรู้เรื่องราวของเราเพราะเราจะใช้ชีวิตกับเขาตั้งแต่ระยะเริ่มต้น
เขาอืม ค่ะ
คือบางคนไม่เปิดเผยว่าตัวเองเป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วเนี่ยหนี้บาน
อ่า
กำลังจะแบบว่าโดนจับอยู่แล้วเนี่ยโดนฟ้องล้มละลายเงี้ยแล้วไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
คือพอเสร็จปุ๊บนะผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาคบกับผู้ชายคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ตั้งความหวังว่าจะต้องดูแลเขาอะไรเขาแล้วคุณไม่ไปบอกเขาว่าเฮ้ยผมกำลังล้มละลายนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขารักเราหรือว่าเขารับได้ในขณะที่เรากำลังล้มละลายนะครับผู้หญิงคนนั้นก็จะได้ไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่เจ็บปวดเพราะรู้อยู่แล้วแล้วก็เต็มใจแล้วก็ยินดีที่จะคบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ผู้หญิงก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
มีผู้หญิงหลายคนเนี่ยที่ว่าไปหลอกผู้ชายว่ายังโสดอยู่ยังไม่มีลูกยังไม่มีครอบครัวนะคะแล้วผู้ชายมารู้ที่หลังเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาก็เสียความรู้สึก
ค่ะ
ต้องบอกตั้งแต่แรกอ๋อมีลูกมาแล้วเป็นแม่ม่าย
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณคิดจะรักฉันคุณคิดจะคบฉันคุณก็ต้องคบคุณก็ต้องคิดคุณจะต้องทำใจให้ได้ก่อนที่จะคบกับฉันต่อถ้าเกิดสมมติว่าอย่างผู้หญิงบางคนมีลูกแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ไปบอกผู้ชายว่ายังไม่มีลูกยังไม่ได้เคยแต่งงาน
อ่า โสดนู่นนี่นั่น
แล้วพอเสร็จปุ๊บพอผู้ชายมารู้ทีหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าผู้ชายเขารับไม่ได้เขาทิ้งไปเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ต้องเป็นม่ายซ้ำสองมันก็จะต้องมานั่งเจ็บปวดว่าผู้ชายทิ้ง
อืม ค่ะ
มันก็ผู้ชายไม่ผิดนะแบบเนี้ย
อืมเพราะเราไม่ได้บอกเขาเองเนาะ
เราไม่ได้บอกแล้วก็เรื่องบางเรื่องเนี่ยผู้ชายมารู้ทีหลังแล้วก็จะรับไม่ได้ก็ถ้าบอกมีอะไรให้บอกมาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเปิดเผยออกมาเลยบอกมาเลยรับได้หมด
ค่ะ
ถ้ารับได้รู้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้แล้ว
อืมค่ะ
ใช่ไหมแต่งงานกันไปก็คุณรู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันมีลูกฉันก็ไม่เคยปิดบัง
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะมาลำเลิกไม่ได้ว่าเราปิดบังเขาอะไรเงี้ย
อื
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าถามฉันว่า
ม ค่ะ
เห็นควรไหมที่จะ เห็นควรไหมที่จะ บอกเปิดเผยกันไป
ค่ะ
นะคะพี่บอกว่าเปิดเผยกันก่อนที่จะมาเป็นผัวเมียกันนะดีที่สุด พอมาเปิดเผยหลังจากเป็นผัวเมียเสร็จปุ๊บเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะเหมือนถูกหลอกตบหน้ากูแรงๆซะดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืมนะคะ
เออ
ก็จริงคุณแม่ แต่ว่าอย่างที่สองเนี่ยหนูก็คัดค้านไม่ได้คัดค้านหนูก็งงๆแบบว่าเขาบอกว่าซื่อสัตย์กับอดีตของตัวเองแต่ว่าในการขยายความเนี่ยเขาบอกว่าพฤติกรรมหมายความว่าถ้าเขาเนี่ยวันนี้เราคบกันแล้ว คนรักเนี่ยบอกว่าเคยผ่านมาเนี่ยแฟนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องราวความรักของคุณที่ผ่านมาทำไมถึงเลิกกับเขา เรื่องราวเนี้ย
คือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า
จริงๆควรเล่าให้ฟัง ค่ะ
ผู้หญิงบอกว่าเลิกไปแล้วผู้หญิงบอกว่า
อืม
เราเคยมีแฟนมาแล้วนะเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับเป็นผัวเมียกันแล้วก็เลิกไปแล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะครับทุกวันนี้ไม่มีใครมีคุณคนเดียวคือผู้ชายก็ไม่ควรไปถามแล้วว่าเลิกกันเพราะสาเหตุอะไรเขา
อืม อ่า
จะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บเพื่ออะไรอะ อย่างนี้ใช่ไหม
<chuckles> ใช
มันก็ไม่ควรแต่ว่า
่ อ่า
คือถ้าถามว่าถ้าผู้ชายถาม
ค่ะ
จะเปิดเผยได้ไหมมันก็เปิดเผยได้แต่ว่ามันอยู่ที่ผู้ชายคนนั้นพอรู้ว่า เขา
เขาเปิดเผยแล้วอืม
ก็บอกมาแล้วว่าเคยผ่านมาแล้วมีแฟนมาแล้วก็ไม่ควรไปถามเขาเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วเขามีแฟนมาแล้วจะไปถามมันจะไปเสือกอะไรเรื่องลึกเรื่องพวกนี้มันก็ลึกเกิน
เออ คือบางทีบางอย่างมันผ่านไปแล้วบางอย่างเขาอาจจะไม่อยากจะจำก็ได้ไง
ผู้หญิงก็ไม่อยากจะเจ็บปวดไม่อยากจะเล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นความเจ็บปวด
อืม ค่ะ
แล้วการมาเป็นแฟนกับคุณเนี่ยมันจะต้องมีความสบายใจมากขึ้นถ้าเกิดว่าผู้ชายไปถามถึงอดีตว่าไปขยี้ถามว่ามันเป็นอะไรมันอย่างงู้นไหมมันอย่างนี้ไหมมันขนาดนั้นมันขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ผู้หญิงลืมความเจ็บปวดในอดีตไปได้มันเหมือนเราอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้จริง
อืม
มัน
มันไปตอกย้ำเขาอีก
เป็นการ ทำร้าย
ทำร้ายเขา
เอ ออย่างเงี้ยบางเรื่องอย่างนี้มันก็
เออ มันไม่เกี่ยวกับความเชื่อถือนะอันนี้
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะเพราะว่า
อืม
บางอย่างมันก็ต้องยกเว้นคืออันนี้ก็มันก็ไม่ควรแต่ว่าไออันที่สามโอเคพิจารณาจากครอบครัวพิจารณาจากครอบครัวในที่นี้เขาบอกว่าการพิจารณาความน่าเชื่อถือในตัวเขาจากครอบครัวเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณแน่ใจมากยิ่งขึ้นก็คืออาจจะดูคุณพ่อคุณแม่หรือว่าดู
อืม เขาบอกว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
ในบ้าน ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องดูไปถึง
อืม
ไปถึงพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับคนโบราณเขาจะดูกันเยอะมากขนาดนั้นเลยนะ
อืม
ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็อยู่ที่ มันก็ไอเรื่องพวกนั้นก็ลดลงมาเยอะนะ
ค่ะ
ลดลงมาเยอะบางทีบอกอ๋อต้องดูชาติตระกูลนะคนนี้เป็นเศรษฐีเป็นแบบนี้นามสกุลดังนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะอืม โอ้โห ค่ะอืม
คือสมัยก่อนเขาก็จะดูกันที่ตรงนี้
ค่ะ
แต่ปัจจุบันอย่างที่เรารู้ๆนะคะนามสกุลดังขนาดไหนก็เป็นหนี้ล้นพ้นตัว
อืม
นะคะก็สร้างใส่หัวโขนหลอกสังคมอยู่เราก็รู้มันเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ค่ะเนาะ
เออ
บางอย่างมันก็ต้องลองแบบ คืออันบางอันมันอาจจะยกเว้นได้
อืม
มันก็ควรจะยกเว้นเพราะว่าในชีวิตจริงบางอย่างมันคงไม่ต้องถึงขนาดนั้น
อืมใช่
มันน่าจะจากการพฤติกรรมหรือว่าการกระทำที่อยู่ด้วยกันด้วย
อืม
สิ่งแรกคือความซื่อสัตย์อะนะคุณแม่เนาะ
คือบางคนเนี่ยนะคะครอบครัวเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากมายเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาซะด้วยซ้ำไปเป็นครอบครัวแบบปานกลางค่อนข้างยากจนหาเช้ากินค่ำซะด้วยซ้ำไปแต่บางทีลูกเขาก็ดีเยอะแยะ
เชื่อใจ ค่ะ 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 ใช่
ก็บางทีก็การดูที่ครอบครัวเลยบางทีก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่าคนมีตังจะสันดานดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
นะครับพี่บอกบางทีเราเห็นผู้หญิงนะผู้หญิงกินเหล้าสูบบุหรี่บางทีผู้หญิงหลายคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้จังไรเสมอไปนะและผู้หญิงที่ตามตัวเรียบร้อยไฮโซแต่งเนื้อแต่งตัวดีก็อาจจะเป็นผู้หญิงจังไรมากกว่าผู้หญิงกินเหล้าสูบบุหรี่ก็มันก็เป็นไปได้อย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles> ใช่ไหมอืมค่ะ
จริงๆเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกซะทั้งหมด
ค่ะ
พ่อแม่ชาติตระกูลดี
อืม
พ่อแม่ดีชาติตระกูลดีมีชื่อเสียงมีเงินทอง แต่ทำตัวเหมือนกะหรี่ข้างถนนก็เยอะแยะไปลูกสาวบางบ้านน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
บางบ้านน่ะพ่อแม่เหมือนจะยากจนข้นแค้น
ค่ะ
ลูกสาวเหมือนจะอยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรจะเป็นคนดีได้ก็กลายเป็นก็เป็นคนดีได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราก็อย่าไปมองถึงลึกไปถึงขนาดนั้น
ค่ะ ก็เป็นคนดี อื ม ค่ะ
เอาเป็นว่าพ่อแม่เขาพอได้แล้วก็เรารักลูกเขาแล้วลูกเขาเป็นคนดีแล้วก็เรามองแล้วเนี่ยน่าจะมาเป็นอาสีสะใภ้
ค่ะ
นะคะน่าจะเป็นมาเป็นแม่ศรีเรือนของเราได้แล้วก็ดูตรงนี้ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่าไปมองว่าผู้หญิงจะต้องมีเงินนะถึงจะเอาพี่บอกว่า
อืม
คือถ้าเกิดว่าผู้ชายที่คิดแบบนี้นะคะก็เท่ากับผู้ชายที่เป็นแมงดาไปครึ่งตัว
ค่ะ
คือหน้าที่ของผู้ชายจะต้องดูแลปกป้องเลี้ยงดูผู้หญิงเขานะคะอย่างแย่ที่สุดก็คือกระเป๋าใครกระเป๋ามัน
ค่ะ อืม
นะคะและผู้ชายเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
ค่ะ
ทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ถ้าคุณคิดได้แค่นี้นะคะคุณก็จะไม่ใช่แมงดาแล้ว
อืม ค่ะ
คือมีนะผู้ชายหลายคนโอ้โหอยากอีได้อีนี่เพราะอีนี่รวย
อืม อา
คือเตรียมตัวเกาะเขาเลยอะ
มี
ผู้ชายที่มองอย่างนี้พี่บอกเลยนะว่า แมงดานะผู้ชายที่ชอบ ถามว่าแหวนวงละเท่าไหร่เนี่ย
อืม
วงละกี่แสนเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
ที่เสือกเรื่องเครื่องประดับผู้หญิงนะโอ้โห
<laughs>
พ่อแม่ใส่เยอะไม่แพงไม่ของพ่อของแม่เนี่ยโอ้รถคันนี้เท่าไหร่เหรออันนู้นเท่าไหร่เหรอเนี่ย
อืม อืม
ผู้ชายพวกนี้พี่บอกว่าต้องขอไกลๆเลยนะคะไปไกลๆเลยนะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าเขาสนใจทรัพย์สมบัติมากกว่าความรักแล้วล่ะ
อืม อืม
นะคะแล้วค่อนข้างจะเป็นแมงดาปีกทองสัก 70-80% แล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายจริงๆเขาจะไม่เสือกเรื่องเครื่องประดับนะ
<chuckles>
ใส่กำไลโอ้โหวันนี้ใส่กำไลเพชรซื้อมาเท่าไหร่
อืม
อันนี้ใส่แหวนเพชรวงนี้ซื้อมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยธรรมดาผู้ชายแท้ๆและผู้ชายที่เป็นเจนเทิลแมนเขาจะไม่ถามนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไม่รู้จะถามทำไมอะ
ก็ผู้ชายบางคนก็คือก็อย่างที่บอกว่ามันเหมือนแบบกึ่งแมงดานะเขาจะถาม
เออ ค่ะ
ก็จะถามเลยพวกกึ่งกึ่งแมงดาเนี่ย
อืมก็จะจ้องเอาแต่ผู้หญิงรวยๆแล้วผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาก็ฉลาดค่ะบางคนเนี่ยนะคือไม่ใช่ฉลาดหรอกบางคนก็อยากจะมาจับด้วยเหมือนกันคือต่างคนต่างจะจับกันผู้หญิงก็ไปพยายามทำตัวเองให้ดูไฮโซหรือว่าซื้อทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูแพง
แล้วบอก อืม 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 ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ฉันจะพูด
บางทีรถก็เช่ามาแล้วคุณแม่
อะไรให้ฟังใช่ฉันจะพูดอะไรให้ฟังนะคะ
ไม่ใช่ว่ารถของตัวเอง ค่ะ
คือบางคนถือกระเป๋าถือนู่นถือนี่ก็เช่ามานะกระเป๋าถือเนี่ย
อืม
แล้วพี่บอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
ค่ะ
นะคะกระเป๋าใบละแพงๆใบละหมื่นใบละแสนหลายหมื่นหลายแสนเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับเยอะๆก็ไม่ได้บ่งบอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่สันดานดีอะ
ค่ะ
สันดานอาจจะเหี้ยก็ได้ใช้ของแพงอะ
ค่ะ
แต่พี่ไม่ได้ว่าใช้ของแพงทั้งหมดผู้หญิงที่ใช้ของแพงก็อาจจะเป็นคนดี
อืม
ได้
ค่ะ
คือคนรวยดีก็เยอะนะคะ
เยอะค่ะ
คนรวยๆเนี่ยนิสัยดีก็เยอะแต่อีคนรวยๆที่นิสัยชั่วมากกว่าผู้หญิงสลัมก็เยอะ
ค่ะ
อีคนที่ว่าหน้าตาสวยๆเนี่ยอย่าเข้าใจว่าจิตใจมันจะสวยด้วยนะมันอาจจะสวยหรือไม่สวยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูคนการมองคนที่จะเลือกมาเป็นศรีสะใภ้เนี่ย
อืม <chuckles> ค่ะ
พี่บอกเลยนะว่า ผู้หญิงบางคนก็ซ่อนสนิท
อืมยังไงคุณแม่
ซ่อนสนิทเลยซ่อนว่าตัวเองอ่ะตัวเองเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วเป็นคนดีพูดจาหวานพูดจาเพราะ
อ๋อ ค่ะ
หน้าตาสวย
อืม
มีความเมตตาอ่อนโยน
น่ะ
รักเด็กโอ้ยเห็นดอกไม้เห็นสีอะไรหวานๆแล้ว
อา <chuckles> นางสาวไทย
เชื่อไหมบางคนตอแหลมากอ่ะ
<chuckles>
ฮะ พอไปรู้เบื้องหลังเนี่ย
ค่ะ
อีสันดานหัวโขนมึงอ่ะ
อืม
เมื่อไหร่มึงจะถอดออกสักทีหัวโขนอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆบางคนเป็นแบบนี้นะก็ถึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะไม่สำคัญเท่าจิตใจ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะจิตใจเนี่ยแค่คิดด้านบวกนะคะแค่คิดด้านบวกเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนหน้าตาไม่ได้ดีมากเป็นผู้หญิงหน้าตาไม่ได้สะสวยเป็นผู้ชายไม่ได้รูปหล่อถ้าคุณเป็นคนคิดบวกคิดแต่ด้านดีนั่นเนี่ยคุณจิตใจคุณสวยคุณหล่อที่สุดเลยคนพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะบอกให้นะมันจะเป็นแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองคนเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่ามองที่จิตใจ
อืม ค่ะ
นะคะมองที่จิตใจอย่าไปมองที่รูปลักษณ์ภายนอก
อืม ค่ะ
นะคะเขาก็บอกความหล่อความสวยไม่คงที่ความดีมันจะคงทน
อืม
คือจำคำพูดของพี่ไว้เลยนะคุณจะเอาผู้ชายหล่อขนาดไหนมาเป็นผัวเนี่ยพี่บอกแล้วบางทีถ้าคุณสวยคุณก็เอาได้
ค่ะ
แต่ผู้ชายที่จะเข้ามาดีกับคุณเนี่ยมาปกป้องและมาอยู่เคียงข้างคุณในยามที่คุณเจ็บป่วยในยามที่คุณล้มในยามที่คุณร้องไห้มีคนซับน้ำตาให้เนี่ย
อืม ค่ะ
คุณหาแบบนั้นดีกว่าไหม
อืม
ไอ้ผู้ชายรูปหล่อเนี่ยเดี๋ยวแก่ตัวมันก็ไม่หล่อแล้วไม่เคยเห็นพระเอกหนังเหรอรูปหล่อๆเนี่ยแก่ตัวมันก็ดูไม่ได้หลายคน
<chuckles> อืม
เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ก็คืออยากจะให้มองไกลๆนะครับพี่บอกว่าความรักเนี่ยไม่ใช่สะดุดตาสะดุดใจกับรูปลักษณ์ภายนอกแล้วจะไปทุ่มเทความรักให้เขาหมดพี่บอกคนที่ทุ่มเทความรักให้คนรูปหล่อหรือว่าคนหน้าตาดีคนมีตังค์เนี่ยพี่บอกบางคนก็ถึงสวรรค์แต่อีกบางคนนี่นะก้าวเข้าไปหาขุมนรกชัดๆพี่บอกเลยนะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มัน คือหลายคนเป็นคนรูปหล่อหน้าตาดี
ค่ะ
แต่หลายคนก็เป็นคนรูปหล่อที่เป็นนักล่าผู้หญิง
อืม
ยิ่งหล่อยิ่งล่ายิ่งผู้หญิงอยากได้ก็ยิ่งล่า
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้ไอ้คนพวกนี้สันดานเคยตัวว่าจะต้องได้ของฟรีตลอดอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เกิดเป็นสันดานที่ไม่ค่อยดีอยู่กับผู้ชายคนนั้นนะแล้วผู้หญิงคนไหนไปได้ผู้ชายคนนี้อย่าง
อืมความเคยชิน ค่ะ
มาเป็นผัวเนี่ย ซวยหอยไหมล่ะ
<chuckles>
ซวยเอาน้ำมนต์ล้าง7 วัด7 วา9 วัด9 วายังไม่หายซวยเลยพวกที่ได้แมงดาแล้วก็แบบได้คนหน้าตาดีแต่แบบ จิตใจเหี้ยๆมาเป็นผัวเนี่ยก็ถึงบอกว่าบางทีเนี่ย
แย่อืมค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายหลายคนเนี่ยมองคนสวยเนี่ยพี่ไม่ว่านะ
ค่ะ
การมองผู้หญิงสวยการมองคนสวยการมองผู้ชายหล่อมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องภาษาการภาษาตาเนี่ย
ค่ะ
มนุษย์เราที่เกิดมาทุกๆชาติศาสนาเนี่ยมันจะชอบมองความสวยความหล่อความหอมความอะไรทุกอย่างก่อน
อืม
แต่มองเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสวยหล่อเนี่ยจิตใจสวยจิตใจหล่อด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่เคยเห็นแล้วนางเอกหนังบางคนเหี้ยจะตายอ่ะ
อืม <chuckles>
เป็นไก่ในวงการเนี่ยเหี้ยจะตายบางคนนะ ก็อีตัวคนใช้และก็อีตัวนางร้ายกลับกลายเป็นคนดีในชีวิตจริงอ่ะ
ค่ะ
พี่ถึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่มันวัดกันไม่ได้ด้วยความสวยความหล่อ
อืม <chuckles>
ของขึ้น
ของขึ้นเลยทีเดียว
เบรกก่อน
เดี๋ยวเบรกนิดนึงคุณแม่เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้า ให้แม่ทำเขาเรียกอะไรนะ พักแป๊บหนึ่ง
เบรกเดี๋ยวเป็นลม
ดาวลงนิดนึง <chuckles> แต่ช่วงหน้าค่ะเรามีสิ่งดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะ
เดี๋ยว
ดีท็อกนะคะร่างกายด้วยสลิมเมกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันค่ะว่าวันนี้เขามีอะไรมาฝากค่ะ
ค่ะ
Club Love.